เท้งจี้ถามเยียวยาชายแดน ธีรรัตน์แจงเป็นภัยใหม่ใช้เกณฑ์เดียวกับน้ำท่วมไม่ได้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร มีนายชัยยาพรหมมา รองประธานสภาคนที่หนึ่ง เป็นประธานการประชุม พิจารณากระทู้ถามสดด้วยวาจา ของนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคประชาชน และผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ถามเรื่องการดูแลช่วยเหลือเยียวยาประชาชน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา รวมถึงเรื่องการสนับสนุนดูแลสวัสดิภาพ สวัสดิการของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่หน้างาน ทั้งชรบ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ว่าคาดหวังว่าถ้าจะเป็นการดำเนินการ สามารถโทรศัพท์สั่งการได้เลย อย่างที่เคยเกิดขึ้นแล้ว ก็จะเป็นการดี แต่ถ้าไม่ถึงขั้นนั้น ก็ขอคำมั่นสัญญาและคำชัดเจนจากรัฐบาล ว่าจะดำเนินการแก้ไขอย่างไร เพื่อทำให้ประชาชนคลายข้อกังวลใจไปได้บาง จากนั้นนายณัฐพงษ์ได้เปิดคลิปการลงพื้นที่ พร้อมกล่าวว่ามีประชาชนสอบถามว่าการขอรับเงินเยียวยาทำไมต้องซื้อเอกสาร จริงๆ แล้วไม่ใช่ค่าซื้อเอกสาร แต่เป็นค่าก๊อปปี้เอกสาร ซึ่งเป็นเอกสารแบบฟอร์มของกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ มีทั้งสิ้น สิบเอ็ด หน้า จึงต้องจ่ายค่าเอกสาร สิบเอ็ด บาท ทั้งนี้อยากสะท้อนว่ามีความสับสนการปฏิบัติไม่ตรงกันอยู่หน้างานจำนวนมาก จากปัญหาทั้งหมด เชื่อว่าปัจจุบันรัฐบาลมีมาตรการหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นมาตรการลดค่าน้ำค่าไฟ แต่ก็ยังมีข่าวออกอยู่ว่า ประชาชนกลับจากศูนย์พักพิง ไปที่บ้านเจอบิลค่าน้ำค่าไฟ อย่างนี้มีการยกเว้นจริงหรือไม่ หรือเป็นในเรื่องของมาตรการในการจ่ายเงินทดแทนการสูญเสียรายได้ ทุกวันนี้ประชาชนยังไม่ได้รับ จึงมีการเรียกร้องว่าอยากจะได้เป็นรายเดือน สามารถทำได้หรือไม่ การจ่ายค่าเสียหายจากกรณีที่บ้านพัง หรือรถเสียหาย ต้องมีกระบวนการทำอย่างไรบ้าง สิ่งต่างๆ เหล่านี้อยากได้ความชัดเจนจากรัฐบาล นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ชี้แจงว่าการเยียวยาช่วยเหลือประชาชน รัฐบาลทำทันที ตั้งแต่การเกิดเหตุความขัดแย้ง จากการสำรวจความเสียหาย พบว่าจังหวัดสุรินทร์มีบ้านเรือนเสียหาย หนึ่งร้อยเจ็ด หลัง ซ่อมแล้ว ห้าสิบแปด หลัง อยู่ระหว่างซ่อม สี่สิบเก้า หลัง จังหวัดอุบลราชธานี บ้านเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หลัง ซ่อมแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หลัง อยู่ระหว่างซ่อม แปด หลัง จังหวัดบุรีรัมย์ บ้านเสียหาย สิบหก หลัง ซ่อมแล้ว สิบสี่ หลัง อยู่ระหว่างซ่อม สอง หลัง จังหวัดศรีสะเกษบ้านเสียหาย สี่ร้อยสี่สิบห้า หลัง ซ่อมแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หลัง และอยู่ระหว่างซ่อม สามร้อยสิบเอ็ด หลัง อย่างไรก็ดีสำหรับบ้านเรือนที่เสียหายทั้งหลัง ไม่สามารถเข้าอยู่อาศัยได้ มีการช่วยเหลือของภาคเอกชน เช่น การมอบบ้านน็อกดาวน์จากนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกที่มอบให้ประชาชนที่บ้านเสียหายทั้งหลัง ให้อยู่อาศัยระหว่างซ่อม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนางสาวธีรรัตน์กล่าวต่อว่า นอกจากนั้นยังอนุมัติช่วยค่าน้ำค่าไฟ เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม แต่ที่ว่ามีบิลเก็บค่าไฟ อาจเป็นเพราะของเดือนมิถุนายนที่การไฟฟ้าเก็บย้อนหลัง ซึ่งได้สร้างความเข้าใจกับการไฟฟ้าและประชาชนแล้ว ส่วนที่บางส่วนมีของเดือนกรกฎาคม เพราะบิลออกปลายเดือนมิถุนายน หรือต้นกรกฎาคม ก็ได้ขอให้แก้ไขว่า หากประชาชนจ่ายเดือนกรกฎาคมแล้ว ก็ให้ไปหักกลบกับเดือนถัดไปในอนาคตได้นางสาวธีรรัตน์กล่าวอีกว่า รัฐบาลได้สำรวจแต่ละพื้นที่มีจำนวนผู้ที่ต้องได้รับความช่วยเหลือสำหรับพื้นที่ที่มีผู้อพยพในศูนย์พักพิงเกิน สิบห้า วัน หรือ เจ็ด วัน มีอัตราการดูแลแตกต่างกัน โดยตั้งแต่เกิดเหตุเกือบ หนึ่ง เดือน สามารถทำงานได้ครบไม่ช้าหรือสะดุด ส่วนการช่วยเหลือเป็นไปตามลำดับขั้น แม้รัฐบาลจะอนุมัติเงินช่วยเหลือแล้ว แต่ไม่ใช่แจกกราดหรือแจกให้หมด เพราะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ ส่วนระเบียบที่เป็นอุปสรรคนั้น กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ สามารถงดเว้นหลักเกณฑ์ได้นายณัฐพงศ์กล่าวว่า อยากให้รัฐบาลปรับปรุงการทำงานในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วน หลังจากที่พบว่าขั้นตอนในพื้นที่ล่าช้าต้องพิสูจน์ทราบ เช่น บางจังหวัดที่พบหมูตาย ผู้ว่าราชการจังหวัดต้องพิสูจน์ทราบว่าตายเพราะเหตุระเบิดหรือตกใจเสียงประทัด นอกจากนั้นยังพบการตกหล่นทั้งนี้ตนมีข้อเสนอให้ตั้งศูนย์ Stop Service แบบสัญจร ตั้งโต๊ะตามหมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ สามารถร้องเรียนและยื่นเรื่องที่จุดเดียว โดยไม่ต้องเดินทางไปหลายหน่วยงาน รวมถึงนำเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อให้ประชาชนได้รับความรวดเร็ว นอกจากนั้นในกลุ่มที่ตกหล่น เพราะไม่มีเอกสารสิทธิ์ ทะเบียนบ้าน รัฐบาลจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไรนางสาวธีรรัตน์ชี้แจงว่าการรับเรื่องร้องทุกข์ได้มอบหมายให้พื้นที่ดำเนินการรับเรื่องราวร้องทุกข์ One Stop Service ทำอยู่แล้ว ส่วนที่มองว่าระบบราชการล่าช้านั้น ตนพยายามปรับให้ราบรื่นในการทำงาน และแก้ไขสิ่งที่สร้างความสับสนกับประชาชน ทั้งนี้การแก้ไขระเบียบข้อบังคับที่เป็นอุปสรรคให้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องร่วมมือกันในสภาเพื่อทำงานต่อไป ทั้งนี้ต้องมีการเขียนระเบียบเพื่อดูแลประชาชน เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นภัยใหม่ไม่เหมือนกับเหตุการณ์ดินโคลนถล่มน้ำท่วม ดังนั้นจึงใช้เกณฑ์เดิมไม่ได้ เพราะเป็นการอพยพ